สวัสดีครับ เหมือนเดิมครับ วันนี้กับช่องณัฐพงษ์ซาวด์ครับ วันนี้มีงานแห่ครับ เป็นชุด4x4ครับ ตอนนี้รอเจ้าภาพมาครับ หาบ้านเจ้าภาพไม่เจอ เดี๋ยวพามาดู ขุมพลังก่อนวันนี้เหมือนเดิมครับ power สองแท่น Modify MC 5000 VZ MK2 นะฮะ แล้วก็ Honic GHA 5000 คอร์สมาร์นี่ มิกเซอร์มาร์นี่ เหมือนเดิมครับวันนี้ กับตู้เบสผี 18 นิ้ว แล้วก็เสียงกลาง 12 นิ้วครับ วันนี้มาชุด4x4นะครับ เครื่องปั่นก็ตุยตุยตุย นี่ครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวตอนลองเสียงให้ชมอีกครั้งนะครับ